ก็กลัวจะทานไม่หมดทานไม่หมดเดี๋ยวเรียกหนูมาทานได้ค่ะ
ได้จ้ะ เอาด้วยเอาด้วยทำดี
<laughs> เปิดมาประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะ ย้งยี้เป็นชื่อภาษาจีนของเจ้าของร้านค่ะ แปลว่าผู้กล้าหาญค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่ข้างโรงเรียนอยวค่ะอยุธยาวิทยาลัยค่ะ ทางร้านของเราจะเน้นเรื่องติ่มซำนะคะ ทางร้านของเรานะคะ จะแนะนำเป็นเซตเสี่ยวเหลียงนึ่งค่ะ กับจิมจาจุ่ยค่ะ แล้วก็เป็ดย่างปักกิ่งฮ่องกงค่ะ ในเซตนึ่งจะแถมชาอูหลงร้อนๆให้ด้วยค่ะ
จัดมา
ด้านหลังยังมีเมนูแนะนำอีกนะคะ นี่ เป็นหมูแดงฮ่องกง หมูกรอบฮ่องกง แล้วก็บะหมี่หยกค่ะ
โอเค
นิยมที่สุดนี่คืออันไหน
นิยมที่สุดจะเป็นหมูกรอบฮ่องกงค่ะ น้ำหมูแดงเราจะอร่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นพวกซาลาเปาค่ะ
ยังไม่ได้สั่ง
ใช
เออ
่
เรา
ซาลาเปาค่ะ
10:30กันเสร็จแล้วมั้งไม่
ซาลาเปาเราจะมีหมูสับไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มลาวานะคะ ไส้ครีม แล้วก็หมูสับหมูแดงค่ะ หมูสับไข่เค็ม1นะคะ เกี๊ยวกุ้งซอสเสฉวนค่ะ หมูแดง
หมูแดงหนึ่ง
1นะคะ เกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่าเอา
เกี๊ยวซ่าหมูค่ะ แล้วก็ทอดมันกุ้งค่ะ จริงๆอ่ะแนะนำจะเป็นผัดหมี่ย้งยี้เนี่ยค่ะ
เออกำลังจะมองจะสั่งอยู่เหมือนกัน
ตัวนี้ค่ะ ใช่
เอามา
ก็กลัวจะทานไม่หมด ทานไม่หมดเดี๋ยวเรียกหนูมาทานได้ค่ะ
ได้จ้ะ เอาด้วยเอาด้วยทำดี
<laughs> ดูแล้วสั่งเยอะทานหมดเรียกได้ค่ะ <laughs> เปิดมาประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
มีคำแนะนำไหมอะไร
ย้งยี้เป็นชื่อภาษาจีนของเจ้าของร้านค่ะ แปลว่าผู้กล้าหาญค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่ข้างโรงเรียนอยวค่ะอยุธยาวิทยาลัยค่ะ เปิด 7 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ทางร้านของเราจะเน้นเรื่องติ่มซำนะคะ เป็นเมนูติ่มซำอาหารตอนเช้า จะมีชาอูหลงร้อนๆให้ลูกค้า 1 เซตค่ะ